สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นโบบิด้าแทงเกิลสายซาซิฟิก้าปะทะกับโนวาแกปเปอร์สายไรเซอร์นะครับ เริ่มต้นได้ชึบชึบ draw ร้ายเป็นหาอะไรดี ไอ้นี่ จัวจบ รอ Radiator ไลท์ จั่วการ์ดหนึ่งใบ พิกชิล โจมตี ได้เช็ค ไม่มี trigger ตก damage zone จั่วหนึ่ง เข้า turn draw ไรนำ drop หรือ damage ที่หน้าไม่เกินอย่างละหนึ่งหน้าชื่อนี้ขึ้น แปะ คอ เมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง เคาน์เตอร์บาร์นำนี้ขึ้นมือ ยัง10,000ตี van ได้เช็คคิพลัง van คิ van พลังข้าง คูลิเจนเมตกไปหนึ่ง โจมตี ควิกชิล สแตนแอนด์ดอ ไร จากนั้นคอ คอ คอแฮเลย14ตีแว่น ได้เช็ค ไม่มี trigger บวก 3,000 ตามจำนวนแวนการ์ดเกรดคู่แข่ง โจมตีปล่อย ไปอีกรอบหนึ่ง 15ปล่อย draw trigger พลัง van จั่วหนึ่ง stand and draw ride เป็นท็อปไอดอลซาซิฟิก้า ride มันจะได้กีฟอสวันขยับนี่มาข้างล่าง คออุซูล่าเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เสิร์ชท็อปไอดอลพาซิฟิก้าจากกองกลางขึ้นมือ มาเลยอาร์ตฤดูหนาว คอเซริโอเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เปิดเจ็ด และแน่นอนแม่งไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เจอ เศร้า คอ คอ มอบบูทกับต้านทานให้ เดี๋ยวแมว เอานี้ แล้วก็แบบนี้ ดีกว่า สกิลของแวนการ์ดโซบาร์หนึ่ง มีเรียกาศชื่อเหมือนตัวเอง2ใบ บวก10,000บวก1ได้ได้รับ2ฟอร์ส ไว้นี่ให้หมดเลย ไว้นี่ไม่ติดบูท20 31 3ได้โจมตีแวนการ์ด เพอร์เฟกการ์ด จากนั้นทิ้งมือ1ใบ ได้เช็ค เซคันด์เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ สกิลตัวนี้มาจากการต่อสู้เคาน์เตอร์บาร์ ยกขึ้นมือ เปิด7หาการ์ดหน้าเหมือนแวน ซึ่งแน่นอนมันไม่เคยเจอ และลืมไปมันต้องได้อีกได้หนึ่ง ไม่มีอะไร จากนั้น 30,000 โจมตีแวนการ์ด ปล่อย 31,000 โจมตีแวนการ์ด ปล่อย แมวตกไปละ Stand and Draw และเป็นเมกาแฟร์ Excel 2 คอเมคานิก ทานไรเซอร์ 13โจมตี เจียกาดอินเตอร์เซป17โจมตีเรียกาด ปล่อย ต่อไป อันนี้เดี๋ยวตีเสร็จสามารถโยน 5,000 ให้แวนได้ ทำ บวก 3,000 ตามจำนวน damage 2-1 ตีแวนปล่อย คิพลังแวน จับ stand มาก็ไม่มีความหมาย17โจมตีแวนการ์ด ได้เดียวเข้า ไม่ หนึ่งได้เข้า งั้นก็ การ์ด 5,000 พอมั้ง การ์ด 2ได้เข้า ใบที่ 1ใบที่ 2ไม่มี trigger Counter Blast 1 Superior Ride Dual Flare อันนี้ตี18 23เท่ากัน การ์ด ได้เช็ค ไม่มี trigger skill แมว soul blast 1 retire ตัวเองงานการ์ดบวก 3,000 และ stand 21,000 ตี van ไม่เข้า การ์ด มิดได้เช็คฮิลยังไม่ได้ จบ turn ride เมกาแฟร์กลับมา ได้รับ Accel จั่วอีกหนึ่ง มือหนาก็เหมือนไม่หนาว่ะจังหวะนี้ Stand and Draw โอ้โห จั่วได้ฮิวสุดยอดจริงๆ คอ อาวาเน่เก็บ ซาซิฟิก้าจากกรอบขึ้นมือ กูจะได้ทำท่ามีมมากของกาด3ใบเนี่ย คอคัตเตอร์บาร์ เปิด7โอเคเจอว่ะ ร่างชุดว่ายน้ำที่ได้มาจากงานแข่ง แม่งมีขาด้วย คอ อยากนี่ไปข้างหน้า จากนั้นคอโซต้า ได้รับบูทและต้านทาน โซบาร์1ได้รับ2กีฟบวก 10,000 บวก1ได้ จากนั้นมีกระกาศชื่อหน้าเหมือนตัวเองในสนาม3ใบ ขอกาด3ใบตลอดเทิร์น จีจีแน่มึงโนว่า 36,000 ไม่ดิ 46,000 3ได้ตีแวน มีมือ8ใบยังไงก็กันได้แค่2เลน การ์ด ขาไป 5,000 อ่ะ การ์ดใบ แต่ละเลนก็ตีประมาณขอชิวประมาณ 30,000 กับ 35,000 ปล่อยเลยใบที่1ใบที่2ไม่มีทิกเกอร์หาเหวอะไรทั้งสิ้น 41,000 โจมตีแวนการ์ด ขอกาด3ใบ การ์ด โจมตีแวนการ์ด ปล่อย รอทิกเกอร์โจการ์ด1ใบ Stand and draw โอ้โหจั่วได้ฮิวด้วย รับโทเรียไรเซอร์คอเคาน์เตอร์บาร์ มันบอกให้ดูดอะไรก็ได้ที่เป็นเลีย ข้อเกรด3จากกอง ที่ติดชื่อไรเซอร์ นะอันนี้แล้วกันไม่น่ามีประโยชน์ ไรสเตอร์คัสตอมซูเปอร์คอตัวเริ่ม แล้วก็เพอร์เฟกต์ไรเซอร์17อัลติเมทไรเซอร์เมกาแฟร์17ตีเลียปล่อย ไม่เอาเซฟ คาตาบาส2เรสแวนการ์ดสแตนสแตน13โจมตีเรียกาดปล่อย17โจมตีแวนการ์ด การ์ด14โจมตีแวนการ์ดฮิตมีเทคการ์ด โจมตีแวนการ์ด โซบาส2ใบได้ไหมได้ บวก 3,000 และหงายแดม1ขอการ์ด ป้องกัน เอ้ยไอ้นี่ไม่เกี่ยว12ไม่ดิบูทไปเลย ไม่บูท12ตีแวนการ์ด การ์ดแม่งให้มิดไปเลย มิด ได้เช็ค ใบที่1ได้เช็คใบที่2ฮิลทิกเกอร์ส่งไล่ข้างนี้ฟื้นฟู1ดาเมจ จากนั้นคาตาบาส1รีทายนี่หงายแดม ซูเปอร์เรียเมจตัวเองจากโซ ซูเปอร์เรียไลท์18 28 36โจมตีแวนการ์ดเพอร์เฟกต์การ์ดไม่มีแมวมาจับลุกมือกูหมด ได้เช็คขี้ไม่มีประโยชน์ไม่มีสแตนติเกอร์ จบเทิร์นไลท์กลับมา ได้เอ็กเซลและจุด1จั่วได้ฟอนต์ Destiny Draw มีตัวเก็บดอกไหมโอ้โหเก็บได้ฮิวให้ตายเถอะโรบิน พระมหาจำเริญ โซบาส1บน10,000บน1ได้รับ2ฟอร์ส แปะแปะ ไม่มีครบทั้ง3ร่าง มึงโจทย์ได้ฮิวในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ ติดต้านทานติดบูท ถ้าตกคีสักใบนี่สนุกสนานแน่ 46,000 กาดได้ปกติมี3ได้ การ์ดได้เดียวเข้า ได้เดียวเข้าด้านข้าง38กับ43ถ้าไม่ตก trigger ก็รอด แต่เช็คดอพลังแหวน second check heal พลังให้โซต้าฟื้นฟู damage ไม่ตกคีเว้ย damage check ถ้ามันตกฮิวมันก็รอด ปิดฉากด้วยร่างสุดสวยงดงาม ไอ้นี่น่า ดูไม่กลมแต่นี่ดูกลมกลม43อันนี้48 43ตีแวน การ์ด48ตีแวนมีฟอส3ใบ damage check ไม่มี trigger โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ผมหน่อยนะครับ